เด็กๆคะเดี๋ยว Kruyoke จะแจกถุงขยะตาวิเศษอันนี้ให้อ่าเป็นหนูน้อยจิตอาสานะคะ เอาไว้ให้หนู เอาไปเดินเก็บขยะกันนะคะ ข้างทางที่ใครก็ไม่รู้ทิ้งเอาไว้เยอะแยะไปหมดเลยสกปรกไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันเก็บ เก็บเสร็จแล้วใส่ถุงของตัวเองเอาไว้ กลับมาถึงโรงเรียนเราจะมาคัดแยกขยะกันอีกทีหนึ่งนะคะอ่า จะไปไหนกันครับ ไปเก็บขยะค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ
ไหนดูสิ
เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้กดไลค์เลย
ได้อะไรไหนใส่กระป๋องนี้กระป๋องเต็มหมดแล้วมั้ง
กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย
โอ้โห
ลองชวนคนทางขวา
เอาใส่ถุงเพื่อนก็ได้ใส่ถุงเพื่อนก็ได้
แล้ว
เออ
หันมารวมใจ
ไหนใส่เลย โอ้โหใส่ถุงไว้ใส่ถุง
ก่อนจะเทจะทิ้ง
พี่อิงไหนดูดิพี่อิงได้อะไร
คิดให้เป็นเรื่องใหญ่
ใส่เลยใส่ถุงอะ
แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
ใส่เลย ใส่ถุงเลย
มาแยกขยะกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราได้ขยะอะไรกันมาบ้าง
ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้กดไลค์เลย
ทิ้งขยะลงถังกันด้วยนะครับ